เราก็คืออยากให้หลาน จะได้ไม่ต้องเล่นโทรศัพท์จนมากเกินไปทีนี้ก็อยากให้เรียนขอสองเดือนพันห้า มาสอน เสาร์อาทิตย์ จอดตรงนี้เลยจ้ะ ค่ะเขามาจากนู่นจากหมู่สี่หนองลำทรายเข้ามาแล้วเขาจอดรถ ทีนี้พอดีมีคุณตาเขามายืนตรงนี้เขาก็ถามว่าคุณตาจะให้หลานเรียนไหมหลานอยู่
เดือนละเจ็ดร้อยห้าสิบแล้วแพงไหมท่านคิดว่าแพงไหม
อันนี้ในเมื่อใจเราอยากให้เด็กเด็กเรียนเราก็ คือปกติเลยจ้ะ
อืม
ก็ไม่คิดว่าแพงไม่คิดนะ
คือคุยกันไปที่บ้านหลานใช่ไหมที่ป้าตามเขาไป
จ้านี่ข้างหลังตรงนี้ตรงนี้ทีนี้
อ๋อ
หลานคนโตนะเลยเขาถ่ายรูปก็ได้จากข้างหลังแป๊บนึง
ค่ะ แต่ตำรวจก็เอารูป
ก็ทีแรกป้าก็สีข้าวอยู่พอเขามาจอดอยู่ตรงนี้พอดีเจอตาแล้วเขาถามตาว่าใช่โรงสี ของยายที่เด็กไปเรียนอยู่หมู่สี่หนองละหันทรายไหมก็บอกว่าใช่ ก็บอกว่าใช่ทีนี้อยากให้หลาน เรียนพิเศษไหมผมเป็นครู ผมจะมาหา สอนพิเศษ เสาร์อาทิตย์ภายในสองเดือน ผมจะขอค่าสอนพันห้าพันห้าร้อยบาท ทีนี้เราก็คืออยากให้หลาน จะได้ไม่ต้องเล่นโทรศัพท์จนมากเกินไปทีนี้ก็อยากให้เรียน อ๋อหลานฉันนั่นแหละก็คือเรียนอยู่ที่หมู่สี่หนองละหันทรายบุรีรัมย์นี่นะคะ ก็คือนู้นบ้านเขาอยู่ตรงนู้นอ่าคุณป้าเราพาผมไปหาสิเพื่อนๆเขาเรียนเยอะแยะผมหาได้ แปดคนแล้วในจำนวนที่ผมจะต้องหาคือสิบห้าคนอย่างนี้คือเด็กสิบห้าคน และถ้าได้เด็กสิบห้าคนนี้ คือเขาก็บอกว่า ผมก็จะขอสอนที่ หมู่สี่ตรงศาลาหมู่สี่ศาลากลางหมู่บ้านหมู่สี่เขาขออนุญาตของแม่ผู้ใหญ่แล้วนี่เขาก็บอกว่าให้หลานเรียนเถอะหลานของแม่ผู้ใหญ่ก็เรียนเขาบอกว่าอย่างนี้เราก็ต้องการให้เด็กเรียนนะ ทีนี้แล้วมันเป็นแบบไหนค่าใช้จ่ายยังไง ผมขอสองเดือนพันห้า มาสอน เสาร์อาทิตย์ ช่วงเช้าเขาบอกว่าเขาจะสอนอยู่ที่โคกว่านบ้านโคกว่าน พอตอนเที่ยง สายหน่อยเขาจะมาสอนที่หมู่สี่หนองละหันทราย ก็บอกว่าผมจะหาแต่เด็ก โรงเรียนหมู่สี่อย่างเดียว นี่เราก็ ก็คิดอยากจะให้หลานได้เรียนได้ ได้รู้คือแล้วแล้วคุณครูจะมาสอนวิชาอะไรล่ะ ทีนี้ป้าก็ไม่จำไอ้เขาจะมาสอนสองวิชาก็คือเราอยากให้หลานเรียนคณิตศาสตร์อย่างนี้ ไม่รู้ มันสองวิชานี้อันแรกนี่ป้าก็จำไม่ได้ป้าก็เลยอ่ะโอเค ก็บอกเข้าไปว่าบ้านอยู่ตรงนี้แหละน้องชื่อข้าวหอมนะอย่างนี้ ไปถามแล้วป้าส่งผมไปหน่อยไม่ต้องส่งแล้วก็คือข้ามบ้านหลังนี้ไปแบบนี้ ก็เขาอยู่กับพี่สาวเขาทีนี้เราก็ เออไม่เอะใจอะไรคิดอยากให้หลานเรียนอย่างเดียวทีนี้เราก็ไปตามไปตามก็เขากำลังถามเด็กอยู่ เด็กของเรานี่ก็
อยู่ชั้นไหนคะ
ปห้าแล้วค่ะ เด็กน่ะจะไม่เรียนทีนี้พอเราปั่นจักรยานตามไป แล้วไปก็ว่าอาหนูทำไมไม่เรียนหนูต้องเรียนจะได้ไม่ต้องเล่นโทรศัพท์จนเกินไปอะไรอย่างนี้ ทีนี้เขาก็โอเค แต่ในเมื่อเด็กนี่ก็ไม่ค่อยจะพูดด้วยว่าช่วงเช้านี่คุณครูก็สอนหน้าเสาธงบอกหน้าเสาธงว่าจะมี คนที่มีพฤติกรรมไม่ดีมาหลอกลวงอะไรอย่างนั้นอย่างนี้คืออย่าไปเชื่อเขานะเด็กก็ไม่ได้บอกเราเราก็ไม่ได้ดูโทรศัพท์เขาโพสต์โพสต์ออกมาเหมือนกัน
อ๋อ คือคุณครูบอกก่อนหน้านี้แล้วจะมีมิจฉาชีพเข้ามาในอ๋อ
ตอนเช้าตอน เขาบอกว่าป้าถ้าให้หลานเรียนผมจะขอเบอร์ก่อนนะคะ ไอ้เบอร์ก่อนนะครับ ห้าร้อยบาทจากพันห้าห้าร้อยบาทครูทำไมต้องเบอร์ก่อนล่ะว่าอย่างนี้นี่เขาบอกว่าผมจะต้องไปซื้ออุปกรณ์โดยที่คุณป้าจะไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรใดๆทั้งสิ้น เราก็มันสองแง่สองมุมแล้วคือ ทีนี้ก็เลยเอออะแค่นี้ไม่เป็นไรเราก็ เซ็นชื่อเซ็นอะไรให้เขาว่าผู้ปกครองเซ็นนะคะเวลามาผมจะได้เรียกเด็กให้ไปเรียนเขาจะมาในวันที่สาม มกราเออ ทีนี้ป้าก็พาเข้ามาเอาตังค์นี่พอดีตังค์ก็ไม่มีแบงค์ย่อยมีอยู่สี่ร้อยห้าสิบบาทเอาแค่นี้ก่อนนะคะคุณครูเขาบอกงี้ครับเดี๋ยวผมมา มา มาสอนผมจะได้เก็บหนึ่งพันบาทนี้ไป พอจ่ายตังค์เสร็จ ทีนี้หลานนี่ลูกสาวก็ทำงานอยู่บุรีรัมย์นี่ก็เขาโพสต์เขารู้กันเนาะเราไม่ได้ดูโทรศัพท์ตามแต่งานก็เลย จ่ายไปแล้วบอกแม่อย่าจ่ายตังค์ให้เขานะจ่ายไปแล้วสี่ร้อยห้าสิบบาท ทีนี้สักครู่หนึ่ง เขา เขาก็วนมาอีกแต่หลานเรียกเขาไม่จบนี่ก็กดเบอร์โทรไปก็ไม่มีเบอร์ที่จะ
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ